น้ำแผ่อยู่สุยาม
ศาลาวัดค่ะ
แม่นสิลงมุดน้ำกระแสแห่ง
เป็นศาลาวัดใหญ่ ตอนเช้า
แม่นสิลงมุดน้ำกระแสแห่งคงค่าบุญกับเงาก็ต้องพากันนบนอบไปบ่มีเว้น
อ่า พระ แม่ชีและนักบวชก็จะพากัน
อันนี้เป็นข้อขยายบุญสั่งสอพ่อให้หูเหตุขอกระบวนเรื่องแห่งบุญ
มา ฉันเพลกันที่นี่
แห่บุญเป็นของเย็นพี่น้องเอ้ยความลำบากเนี่ยเป็นของห่อนบ่มีผู้ใดอยากได้ต้องการบ่มีผู้ใดต้องรับบทบาทเนาะ
แล้วส่วนนั้นก็จะเป็นตึก
ผู้ที่เข้ามาในวัดว่าศาสนาแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นที่มีจิตอันดีมีใจอันงาม
เป็นที่เป็นตึก ที่ประกอบ ของ พระท่านท่านกำลัง
ตั้งเจตนาที่สิมาประกอบคุณงามความดีเช่นคุณประกายเพชร
ทำงานทำวัดกัน
คุณประกายเพชร เมื่อที่
แล้วส่วนตรงนี้ก็คือ
ซีแอคเกิลเขียนแบบ
สหกรณ์ค่ะ
คุณประกายเพชรเมอร์ซี่
สหกรณ์ของวัด
ซีแอคเกิล
ป่าบ้านค้อ
ท่านได้มาร่วมทำบุญ
ซึ่งตอนเช้า
ครั้งนี้เป็นจำนวนหนึ่งพันบาทสาธุโมทนายินดีด้วย
อ่า เราก็จะ มาซื้อ ของที่นี่ ไว้ตักบาตร นี่แหละ นี่คือ มหาธาตุเจดีย์
คุณ
วัดป่าบ้านค้อค่ะ
คุณเรือนฟ้ามัตเต
เชิญรับผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปกราบไหว้ ภายใน พระมหาธาตุเจดีย์ และจุดนี้เป็นจุด เชิญสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อ่า พอ พอเราออกจาก พระมหาธาตุเจดีย์เสร็จแล้ว เราก็ มาขอ น้ำจากทางเจ้าหน้าที่ที่นี่ แล้วท่านก็จะมี น้ำไม้บูชา ให้เราได้สรงน้ำนะคะ อ่า นี่แหละค่ะ เออ ขอพรท่านนะคะ แล้วก็สรงน้ำได้เลย และเราก็จะพาไปพิพิธภัณฑ์ หลวงพ่อทูลขิปปปัญโยนะคะ อ่า ส่วนใกล้ๆกันก็จะมีจิตอาสา มัคคุเทศก์น้อยค่ะ วัดป่าบางบ้านค้อถ้าอ่าถ้าหากเราต้องการไกด์แล้วก็มาลงทะเบียน ขอที่นี่ แต่ตอนนี้ เดี๋ยวนะคะ เราจะพาไป จะพาไปชม พิพิธภัณฑ์ ของหลวงปู่ทูลกันค่ะ ก็จะมีทางลงอยู่สองทางนะคะก็คือ จะเป็นถ้ำกวางลงไปแล้วก็เป็น บันไดค่ะ เราก็เลือกเอาว่า เราจะลงทางไหน ถ้าหาก เป็นทางบันไดก็จะเป็น ทางเก่านะคะ ที่ ทางเก่าเดิม เป็นทางบันไดลงไปอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ เราก็อยากจะ ให้สะ เราก็จะลงทางถ้ำเราก็จะมี ให้ดู ก็จะมีพระฤาษี เป็นถ้ำกว้าง ไปเข้าถ้ำกัน ก็จะเดินไปเรื่อยๆ คนเยอะแยะนะคะ เขาก็มากัน อืม นี่ เป็นบันไดวน เฮ้ยไม่ใช่บันได เป็นทางวนเดิน อืมสวยไหม อืมมีกวางด้วย กวางน้อยกวางใหญ่นะคะ มุมนี้ก็จะเป็น วัวสอนธรรมด้วยนะคะ อ่าชาววัววัวดำ อืมดูนะดูนะดูดูนะคะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆก็จะเป็น แอ่งน้ำนะคะที่ทางวัด ท่านได้ ได้ขุดไว้ เพื่อให้ชาววัดได้ใช้ ก็จะมีกุฏ ก็จะมีกุฏที่พัก ของญาติโยมนะคะ ที่มีความศรัทธา มาบวชก็มาติดต่อกับทางวัด อืม ก็จะต้องเป็นคน ที่รู้จักกันด้วยนั่นแหละ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกาต้มน้ำนะคะ นี่แหละ ต้มน้ำต้องเร่งไฟให้มันเดือดให้ได้ไม่ใช่ปล่อยให้มันดับแล้วมาจุดใหม่เมื่อดับไปแล้วมันก็ไม่เดือดเมื่อไม่เดือดมันก็ไม่พลิกไม่เปลี่ยนสภาวะเป็นไอจิตใจเราก็เหมือนกันถ้าเราทำความเพียรต่อเนื่องได้ ได้สื่อขึ้นมาแล้วต้องให้โอกาสให้เวลากับตัวเอง เร่งเข้าไปแล้วใจเราจะพบกับอริยธรรมได้แน่นอน โอ้อันนี้ก็หลักธรรมเหมือนกันอันนี้เป็นสถานที่พระราชทานเพลิงสรีระ พระปัญญาพิสารเทนหรือหลวง หลวงพ่อพระอาจารย์ทูลขิปปปัญโยนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และในวันนั้นข้าพเจ้าก็ได้มาร่วมพิธี บอกเลยว่า ยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วเราก็ได้รู้ว่า ท่าน เป็นอริยะเจ้า เพราะว่าเหมือนกับมี เทวดานางฟ้า ลงมา รับ สรีระร่างของท่าน ในวันที่ถวายพระราชทานเพลิงท่าน อ่าอย่างเขาจุด โคมไฟประทีปนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสาย งามมาก อืมสวยสวยสวย มาหอไตรนะคะ อ่าเป็น อาคารใหม่ของท่านค่ะ ที่สร้างเสร็จ เมื่อ ปีที่แล้วนี่แหละเพราะว่า ก่อนนั้นอ่าที่มาบวชก็เห็นกำลังทำอยู่ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว อ่าชั้นล่างนะคะก็จะทำเป็น มุม อ่านหนังสือค่ะเพราะว่า หลวงพ่อทูลของเรา เป็นนักอ่านค่ะ เป็นนักอ่าน เป็นนักพัฒนา ก็จะเรียกว่า เป็น เทวดา ในด้าน ศาสตร์การเรียน การศึกษา เพราะท่านก็ตั้งวัด ตั้งโรงเรียน อย่างวัดท่านก็ ไปสร้างอยู่ที่ ต่างประเทศก็มีนะคะ ญี่ปุ่นก็มีสหรัฐก็มี ตรงนี้ เป็นชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างก็จะมี อ่า ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะพา ขึ้นไปชั้นบนนะคะ ขึ้นบันไดไปกัน พอขึ้นมาชั้นบนนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นสอง
ชั้นสองครับชั้นสอง
ชั้นสองของที่นี่ค่ะ ก็จะพา เดินชมนะคะ
ชั้นที่สองก็มีใช่ไหม
ชั้นสองค่ะ
ชั้นสามมีไหม
ไม่มีค่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะมีสองชั้นค่ะ ก็จะพาเดินชมนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีประวัติต่างๆค่ะ พุทธศาสน สุวรรณภูมิปกรณ์ราชบุรีวัตถุสถาตำนานเมือง ขุนไทยค่ะ ก็จะพาเดินชมนะคะ ชมพิพิธภัณฑ์ ของหลวงปู่ทูล ขิปปปัญโยณ อาคารใหม่ค่ะ แล้วส่วนนี้ก็เป็น พระอาจารย์ชัยยา อา อภิรโย เจ้าอาวาสองค์ที่สองวัดป่าบ้านคอนะคะ รูปปัจจุบันค่ะ นี่ก็คือ หลวงพ่อทูลของเรา เดินไป ค่ะ อืม ก็มาเจอ แม่ชีนะคะ แม่ชีของเรา สวัสดีค่ะ อาจารย์ ขอโทษนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นโครงการเผยแพร่ ธรรมะ สู่เยาวชนนะคะ เป็นงานอบรมค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปปั้น ของการล้อมวง สนทนากัน เป็นรูปปั้นนะคะ เหมือนมากเลย โดย โดยจะมี หลักธรรมคำสอน ของ หลวงปู่ทูลด้วยนะคะ อืม นี่ค่ะ ก็คือ พิพิธภัณฑ์ใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปพิพิธภัณฑ์ เดิมของท่านค่ะ พอออกจากเรือนหอไตรแล้วนะคะ ก็มาที่ หอธรรม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอออกจากหอไตรแล้วนะคะ เราก็มาต่อ ที่หอธรรม ซึ่งก็เป็น ศาลาหลังใหม่ค่ะ ที่เพิ่งจะทำเสร็จ เมื่อ ไม่นานมานี้เอง แล้วเดี๋ยวเราจะพา เข้าไปไหว้ข้างในกันนะคะ ก็ จะมีพระอาจารย์บำเพ็ญ หรือหลวงพ่อแดง ละตินทโรค่ะ อ่ะ ก็จะพาเดินรอบดู ว่าตรงนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ใหม่เหมือนกัน ก็จะเป็น ข้อวัดปฏิบัติต่างๆเช่นการออกบิณฑบาต การอุปถากครูบาอาจารย์การทำความสะอาด เสนาสนะต่างๆนะคะ อ่า ก็จะเป็น บรรยากาศ อ่าภายในวัดที่สร้างแบบ โมเดลขึ้นมา อืม ค่ะ อุปัฏฐ ถาก อืม ตั้งอยู่บนฐานของความเคารพนับถือเมตตากรุณาต่อกัน ซึ่งจะเป็นอ่าไป เป็นไปในลักษณะผู้น้อย ดูแลผู้ใหญ่นะคะ อืม เช่น พระที่พรรษาน้อยกว่าก็จะดูแลอุปถาก อืมค่ะ ก็จะเป็น เล็กๆสั้นๆ นี่คือหอธรรม และนี่คือ พิพิธ พิพิธภัณฑ์เก่านะคะ พิพิธภัณฑ์เดิมของท่าน อ่าซึ่งเราก็ไปเดินหลายครั้งแล้วล่ะแต่ครั้งนี้ก็จะมาพา เพื่อนพี่น้องเข้าไป โดยด้านหน้าก็จะเป็นพระนาง จามเทวีค่ะ ที่อ่าท่าน อ่า เลื่อมใสพระนาง พระนางเป็น เป็นเจ้าผู้ครองนคร เมืองลำพูนนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากท่านก็เลยเคารพนับถือ นี่คือพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อทูลขิปปะปัญโยค่ะ เข้าไปข้างในกัน เข้าชมพิพิธภัณฑ์ เชิญด้านหน้า หรือเดินอ้อมไปขวาหรือซ้ายก็ได้ ค่ะ อ่าตอนนี้ เขามีงานอบรมกัน อยู่ชั้นบน แต่ตอนนี้ ข้าพเจ้า ขอเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ เพราะว่าปวดปัสสาวะ <laughs> เออ อืม นี่ก็จะเป็นมุมจำหน่าย หนังสือนะคะ มุมจำหน่ายหนังสือ ซึ่งเราก็ได้ไป หลายเล่มแหละ และนี่คือพิพิธภัณฑ์ พระปัญญาธิสารเถร หรือหลวงพ่อทูลขิปปปัญโยค่ะ เราไปข้างในกันนะคะ ทางเข้า
ความเดือดร้อนกับตัวเองและคนอื่นไม่เกิดขึ้น
ปาโล
มันจะไม่มี ทั้งหมดทำความดีไปอยู่ที่ไหนมีความสุข
ค่ะ
มีความสบายกายสบายใจมีความเย็นใจ มีความเป็นธรรม จะไม่ก่อความเดือดร้อนกับตัวเองและคนอื่น หลวงพ่อจึงพูดว่า เราจะสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นแก่ตัวเอง
ในช่วงที่บวชเป็นสามเณร คือพระอาจารย์ โชว์ความเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านมาก เพราะมีความสำรวมงาม มีกิริยาวาจาอ่อนโยน และยังฉันมื้อเดียวด้วย แล้วเมื่อฉันเสร็จก็ใช้ไม้สีฟันขัดฟัน ได้ความว่าพระกรรมฐาน มีความละเอียดขนาดนี้หรือเนี่ย ขนาดไม้ชำระไม้สีฟัน ก็ยังเหลาให้สวยงาม
เอ๊ ระวังนะคะเพราะว่าจะมี
นี่คือจุดแรกเริ่มที่ฝังใจในพระกรรมฐาน
อ่าทางเดินสูงต่ำ
ท่านเป็นผู้มีปัญญา เมื่อพระอาจารย์ได้อธิบายเรื่องศีลให้เข้าใจ เณรทูลก็ได้ผิดศีลอยู่บ่อยๆบวชได้สองพรรษาก็ลาสิกขาออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน แต่ก็ยังหมั่นศึกษาหาความรู้ ค้นคว้าตำราอยู่เสมอ และยังสนใจฝึกฝนในทางธรรม ปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธอย่างสมบูรณ์
จุดเปลี่ยนของชีวิตท่านค่ะ เราเข้ามาดู ซึ่ง อ่า ในประวัติของหลวงปู่ทูลนะคะ ก็ได้อ่านมาหลายรอบแล้ว <laughs> โดยการ บูชา จากที่วัดนี่แหละค่ะ ก็จะมีเด็กๆเข้ามาชมกันเยอะแยะนะคะ น่ารักน่ารักกันทั้งนั้น แต่สนไปนิด <laughs> สนไปนิด <laughs> อือฮึ อืม อืม เราจะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ พาชมไปเรื่อยๆจนครบอืม ชีวประวัติของท่าน ห้ามจับนะเด็กๆเดี๋ยวจะพังนะลูก <laughs> ไม่ได้อย่าทำลูก หนังสือและสื่อธรรมะของหลวงพ่อนะคะ มีเยอะแยะเลยนะ อืม ถ้าว่างก็เข้ามาชมมาดูได้นะคะ ตอนนี้ มีหลายอาคารแล้วค่ะ มีหลายอาคารแล้ว ให้เราเข้าชม และนี่ก็คือ เป็น เป็นมุมของพิพิธภัณฑ์ท่าน หลวงพ่อท่านจะเป็นคนขยันมากนะคะ เป็นคนขยันแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก แล้วท่านก็จะส่งเสริม ศิลปะ วัฒนธรรมพื้นบ้าน คือท่านจะสืบสานไว้ อ่า ในข้อ ในข้อของศีลแปด ก็จะมีอยู่ ข้ออ่า ท้ายๆที่ห้าม ที่ห้ามมีการชม การละเล่นการลื่นเริง แต่ หลวงปู่ทูลท่าน กลับ เป็นคนที่ ชอบอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ไว้ ซึ่งมันอาจจะขัดแย้งกันแต่ว่าถ้าหาก เรา เอามาคิดในมุมกลับ ก็เป็นการดีนะคะ ที่ว่าเรา มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมของเราสืบต่อไปค่ะ นี่คือ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ เราขึ้นไปชั้นที่สองดูนะคะ ว่าจะมีอะไรอีกไหมในส่วนของ อาคารพิพิธภัณฑ์ของท่าน อืม แต่ก็อ่าจะเป็นส่วนของอันนั้นมากกว่า เป็นส่วนของงานอบรมมากกว่านะคะ เพราะว่าก็เคยมา ร่วมงานอบรมแล้ว สองครั้ง อืม อ๋อ นี่ค่ะมีอยู่
ตัวนี้น่าจะเป็นอ่าลูกศิษย์ของหลวงพ่อทูลที่น่าจะบริจาคมาร่วมกันนะครับ ใช่ใช่ครับ ครับ พออ่าในหลวงท่านทราบเนี่ยว่าหลวงพ่อทูลเนี่ยละสังขารแล้วก็รีบส่งไฟพระราชทานมา
น้อมรำลึกค่ะ อ๋อชั้นสองนี่ก็มีห้องน้อมคณะ ศิษย์หลวงพ่อทูลค่ะ อืมก็มีเหมือนกัน อืม นี่คือห้องละสังขารของท่านนะคะ อืมอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ คือห้องละสังขารของท่าน อืม เมื่อวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองห้าห้าหนึ่ง ตรงกับวันขึ้น สิบแปด ค่ำ เดือน สิบสอง เวลาตีห้า จุดสี่ศูนย์ น.ค่ะ อืม บริเวณชั้นบน ชั้นที่สอง ของอาคารเก่านะคะ ห้องอบรมนะคะ อ่า นี่คือห้องอบรม ตอนเย็นนะคะ
เมื่อคืนนี้
กำลังเตรียมทำการบวช
หลวงพ่อเสถียร
ถือ
เนาะท่านก็ให้แนวความคิดโอ้
ถือศีลแปดกัน
สุดยอด
อืม
นะ ฉะนั้นสิ่งดีๆสุดยอดสุดยอดสุดยอด มันสุดยอดของท่าน และสุดยอดของเราอยู่ตรงไหน เราต้องทำให้สุดยอดเหมือนกับท่าน นะ ความรู้เพิ่งจะน้อยกว่าเรา เพิ่งก็กินข้าวเราก็กินข้าว มันแตกต่างกันตรงไหนล่ะ แตกต่างอยู่ที่เรียกว่า ความเพียรนะ นะความ ขยันหมั่นเพียร ความเอาจริงเอาจัง